ยี่สิบแปด โอเค เลขศูนย์ เจ็ดสิบหก โอเคเลขศูนย์ สามสิบเก้า โอเค สามสิบเก้า แล้วก็เลขเก้า โอเคเลขศูนย์เจ็ดสิบหกเลขเจ็ด สิบหก โอเคต่อไปยี่สิบแปดยี่สิบแล้วก็แปด โอเคค่ะผ่าน ยี่สิบแปด เจ็ดสิบหก โอเค สามสิบเก้า โอเคค่ะศูนย์ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด แปดแล้วขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้ว โอเคต่อไปเจ็ดสิบหก โอเค ต่อไป สามสิบเก้า สามสิบเก้า สามข้างนี้ เก้า โอเคผ่านสามสิบเก้า ข้างนี้สามถูกแล้วสิบเก้าโอเคเจ็ดสิบหก โอเคยี่สิบแปด ข้างนี้ยี่สิบอย่าลืมข้างนี้คือหลักสิบ โอเคผ่านยี่สิบแปด ยี่สิบแปดโอเคเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกโอเคสามสิบเก้า โอเคผ่านสามสิบเก้า เจ็ดสิบหก เลขเจ็ดนะเลขเจ็ดโอเคเจ็ดสิบหกสามสิบเก้า โอเคผ่านสามสิบเก้า เลขเก้าโอเคเจ็ดสิบหก แล้วก็เลขหก โอเค ยี่สิบแปด แปด โอเคยี่สิบแปด โอเคเจ็ดสิบหก โอเค สามสิบเก้า โอเคผ่านสามสิบเก้า เจ็ดสิบหก โอเคยี่สิบแปด โอเคผ่าน โอเคเจ็ดสิบหก นับห้าก่อนห้าหกเจ็ด โอเคข้างนี้หก ห้าแล้วหกกลายเป็น เจ็ดสิบหก กลายเป็นสามสิบเก้า สามสิบเก้า โอเคเจ็ดสิบหก โอเค ยี่สิบแปด โอเคยี่สิบแปด ข้างนี้ยี่สิบค่ะ แปดโอเคเจ็ดสิบหก หก โอเคสามสิบเก้า เก้าโอเคค่ะสามสิบเก้า โอเคค่ะ